สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งมาชวนทำเค้กลาวา ใช้วัตถุดิบหลักแค่ ห้า อย่าง ใช้ไมโลก็ได้ โอวัลตินก็ได้ ไม่มีเครื่องชั่ง ไม่มีถ้วยตวงก็ทำได้ค่ะ ไม่ต้องใช้ผงฟู ไม่ต้องใช้เครื่องตี จะนึ่งในซึ้ง หรือจะทำในหม้อหุงข้าวก็ได้ค่ะ แต่ใช้เตาอบหรือไมโครเวฟยังไม่ได้ลองนะคะ เอาละค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลย วันนี้ป้าจะใช้ช้อนกลางแบบบ้านๆในการตวงเลยค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ ใช้ผงไมโลหรือผงโอวัลติน สาม ช้อนพูนๆ ถ้าใครอยากชั่งก็ สามสิบหก กรัมค่ะ ตามด้วยนมสดรสจืด สอง ช้อน นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนได้ ไม่มีนมใช้น้ำเปล่าก็ได้ ถ้าอยากจะชั่งก็ชั่งนมมา ยี่สิบหก กรัม หรือจะตวงมา ยี่สิบหก มิลลิลิตร ก็ได้ ใช้นมรสอื่นๆได้นะคะ จะเป็นนมไมโล นมโอวัลติน นมช็อกโกแลตอะไรก็ได้จ้ะ เพียงแต่ว่ารสชาติมันก็จะหวานกว่าการใช้นมสดรสจืดเท่านั้นเอง เวลาเอาช้อนตักนมเนี่ยตักให้เต็มช้อนแบบนี้นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองแนะนำว่าให้ใช้เป็นเบอร์สอง ถ้าหาเบอร์สองไม่ได้จริงๆ เอาเบอร์อื่นมาใช้แก้ขัดไปก่อนก็ได้ค่ะช่วงนี้ จริงๆไข่ควรจะตอกใส่ในภาชนะอื่นก่อนที่จะมาเทใส่ในชามผสมนะคะ เพราะบางทีถ้าไข่มันเน่าเสียแล้วตอกลงไปในชามผสมตรงๆแบบนี้เลยเนี่ย เราก็ต้องเทส่วนผสมที่ได้ทิ้งทั้งชามอ่ะเนาะ ถัดมาค่ะน้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนหรือ สิบ กรัม ถ้าใครไม่อยากใช้น้ำมันพืชใช้เนยละลายได้นะคะ ในอัตราส่วนที่เท่ากัน น้ำมันที่ใช้จะเป็นน้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่าอะไรก็ได้ค่ะ เอาที่มันมีในครัวตอนนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียต่อสุขภาพนะคะ เอาแบบใช้แก้ขัดไปก่อน แล้วจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้าอยากใช้ผงโกโก้แทนไมโลหรือโอวัลตินนะคะ ก็ใช้ได้แต่ว่าต้องเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปสัก หนึ่งถึงสอง ช้อน เพราะว่าตัวผงโกโก้มันจะขมกว่าไมโลหรือโอวัลติน รวมถึงถ้าใครใช้ไมโลและโอวัลตินแต่ต้องการขนมที่หวานขึ้นก็สามารถเติมน้ำตาลทรายเพิ่มลงไปได้นะจ๊ะ ที่ป้าทำวันนี้มันจะไม่หวานมากนะ เพราะป้าไม่ได้เติมน้ำตาลทรายเพิ่มค่ะ ถ้าใครจะเติมน้ำตาลทรายเติมลงไปตีตอนนี้ได้เลยจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป สี่ ช้อน ใช้ช้อนตักแป้งแล้วปาดให้เรียบแบบนี้นะคะ สี่ ช้อนถ้าใครจะชั่งก็ใช้ ยี่สิบสี่ กรัมค่ะ ใช้แป้งเค้กแทนได้ แต่แป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวโพดแป้งข้าวเหนียวแป้งโกกีแป้งอื่นๆป้ายังไม่เคยลองจ้า เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้ามันยังจะแบบมีไมโลลอยอยู่เล็กน้อยอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใช้ได้อยู่ แล้วจากการทดลองทำเหมือนว่าโอวัลตินมันจะละลายได้ง่ายกว่าไมโลค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันมีปัญหาอะไรในการใช้ไมโลนะคะ ใช้ได้ทั้งคู่แค่บอกไว้เฉยๆ เสร็จแล้วนำพิมพ์ที่จะใช้งานมาค่ะ ทาน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ ป้าใช้น้ำมันปาล์มธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ในการทาพิมพ์ หรือใครจะใช้เป็นเนยเป็นมาการีนทาพิมพ์ก็ได้ค่ะ ใช้เนยมาการีนรสจืดหรือรสเค็มก็ได้ คลิปนี้ป้าใช้ถ้วยฟอยล์เบอร์ สามสองหนึ่งเก้า ค่ะ ถ้าใช้ถ้วยฟอยล์ไซส์นี้จะทำได้ทั้งหมด สาม ชิ้น แต่แน่นอนว่าใช้พิมพ์ขนาดอื่นแบบอื่นก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าใช้ถ้วยที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ต้องเพิ่มเวลาในการนึ่งเอา ใช้เป็นแบบถ้วยน้ำจิ้มที่มีอยู่แล้วในบ้านก็ได้นะคะ เอาที่มันทนความร้อนในการนึ่งได้นะคะ แต่ต้องปรับเวลาที่ใช้นึ่งเองนะคะ เพราะขนาดถ้วยมันแตกต่างกัน อย่างถ้วยที่ป้าถืออยู่นี้เนี่ยเป็นแก้วนะคะ ทาด้วยน้ำมันเหมือนกันเลย แล้วเทแป้งที่ผสมได้ลงไป แป้งหนึ่งสูตรเทไปหนึ่งถ้วยพอดีค่ะ ไม่ได้แบ่ง ใช้เวลาในการนึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที เวลาที่ใช้นึ่งแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ต้องสังเกตเนื้อขนมเอาเองด้วยนะ เพราะความแรงไฟในการนึ่งแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกัน ความหนาถ้วยอะไรแบบนี้ก็แตกต่างกันค่ะ สรุปง่ายๆต้องสังเกตสิ่งที่ตัวเองทำด้วยจ้ะ ว่ามันสุกหรือยัง ว่ามันได้ที่หรือยัง สองถ้วยนี้ฝั่งซ้ายเป็นไมโลฝั่งขวาเป็นโอวัลตินค่ะ ไมโลสีเข้มกว่านิดหน่อยนะ ให้ดูสีเฉยๆไม่ได้แปลว่าไมโลต้องใส่ถ้วยเล็ก โอวัลตินต้องใส่ถ้วยใหญ่นะคะ ใส่ถ้วยอะไรก็ได้ นำขนมใส่ซึ้งเตรียมไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งในน้ำที่เดือดจัดๆนะคะ ในตอนนึ่งเนี่ยให้หรี่แก๊สใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนค่ะ นึ่งเป็นเวลา สาม นาทีครึ่งถึง สี่ นาที หรือจนกระทั่งได้ที่ คืออย่างนี้ถ้านึ่งนานเกินไปเค้กมันก็จะไม่เป็นลาวานะคะ มันก็จะเป็นเค้กธรรมดาธรรมดา ถ้านึ่งน้อยเกินไปเค้กก็จะไม่สุกคว่ำออกมาแล้วเละ เค้กที่ได้ที่ด้านนอกเขาจะดูแห้งๆสุกๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าลองใช้นิ้วจิ้มดูนะคะ จะรู้สึกว่าด้านในยังมีแบบน้ำๆเหลวๆอยู่ค่ะ เค้กมันจะดูแบบเหมือนยวบๆ เมื่อได้เค้กลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยก็ใช้ช้อนค่ะ ช่วยแซะรอบๆเค้กรอบๆพิมพ์แบบนี้ แล้วก็คว่ำเค้กลงบนจานเลยค่ะ เค้กจะหลุดออกจากพิมพ์อย่างง่ายดายนะคะ โดยเฉพาะพิมพ์ที่เป็นฟอยล์แบบนี้ โรยผงไมโลหรือโอวัลตินด้านบนเพิ่มได้เพื่อความสวยงามจะไม่โรยก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินค่ะ ถ้าอยากได้เยิ้มขึ้นก็ลองลดเวลานึ่งลง ถ้าอยากได้แห้งขึ้นก็เพิ่มเวลานึ่ง ถ้าครบเวลาแล้วเค้กยังดูไม่สุกแบบนี้นะคะ ก็ให้เพิ่มเวลานึ่งเอานะ อย่างที่ป้าบอกดูหน้างานเอาค่ะ วิธีการนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวบ้างค่ะ เอาน้ำใส่ในหม้อหุงข้าวเล็กน้อย กดหม้อนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้รอจนกระทั่งน้ำเดือด น้ำไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะ เดี๋ยวถ้วยที่มีเค้กมันจะลอยเท้งเต้งนะคะ แต่ถ้าใส่น้ำน้อยเกินไปเดี๋ยวก้นหม้อไหม้ จริงๆหม้อหุงข้าวเขาจะมีแถมแบบอะไรอะที่มันเป็นรูๆอะค่ะ คล้ายๆซึ้งมาด้วย ถ้าใครมีเอาแบบนั้นมาใช้นึ่งในหม้อหุงข้าวด้วยวิธีเดียวกับการนึ่งด้วยซึ้งก็ได้ค่ะ แต่ว่าป้าทำหายไปไหนเราไม่รู้นะ ก็เลยต้องมาใช้วิธีแบบนี้ พอน้ำเดือดค่ะ เอาเค้กวางลงไปเลย แต่ป้าจะวางภาชนะอีกอันนึงซ้อนไว้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำจากหม้อหุงข้าวมันกระเด็นเข้าไปโดนตัวเค้ก อันนี้คือวิธีแบบบ้านสุดๆเลยนะ ปิดฝาหม้อหุงข้าวค่ะ แล้วตั้งไว้เป็นเวลา สามนาทีครึ่งถึง สี่นาที ตอนนี้ก็คือกดปุ่มให้มันทำงานไว้ด้วยนะคะ ต้มๆไปหม้อมันอาจจะมีเสียงดังขอกแขกขอกแขก เพราะว่าชามข้างในมันเคลื่อนที่นะคะ ไม่ต้องตกใจ พอครบเวลาหรือเค้กสุกได้ที่เปิดฝาออกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการเอาออกจากพิมพ์เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ช้อนนะคะ กรีดขอบข้างๆค่ะ แล้วก็คว่ำลงไปในจาน เขาจะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย ย้ำอีกทีนะ ถ้วยฟอยล์แบบนี้มันจะหลุดง่าย แต่ว่าถ้าเป็นชามแก้วชามกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย มันจะหลุดยากกว่านิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้วยฟอยล์มันแบบมันสามารถขยายดึงออกได้ไง มันก็เลยง่ายหน่อย ในการโรยตกแต่งด้านบนไม่โรยก็ได้ หรือว่าจะเลือกใช้เป็นแบบน้ำตาลโดนัทก็ได้นะคะ น้ำตาลไอซิ่งก็โรยได้ แต่ว่าน้ำตาลไอซิ่งเขาละลายไวมากนะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลโดนัทมันจะละลายช้ากว่า ตัวผิวด้านนอกเขาก็จะเหมือนแข็งนิดนึงนะคะ แต่ด้านในเนี่ยก็จะเหลวเยิ้มเป็นน้ำแบบนี้จ้ะ ทั้งนึ่งด้วยซึ้งและนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะจ๊ะ สิ่งสำคัญที่สุดของเมนูนี้คือระยะเวลาที่ใช้นึ่งจะต้องพอดี สมมุติใส่ถ้วยเล็กแบบป้าเนี่ยแนะนำว่านึ่งทีละถ้วย เพราะสมมติชิ้นแรกอุ๊ยมันแห้งเกินไปเราจะได้ลดเวลานึ่งลงค่ะ หรือถ้ามันไม่สุกชิ้นถัดไปเราจะได้เพิ่มเวลานึ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือข้อดีของการทำถ้วยเล็กๆ แป้งที่ผสมไว้ถ้าเหลือยังนึ่งไม่หมดสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ นานกว่านั้นยังไม่เคยลอง ขนมถ้านึ่งเสร็จแล้วแนะนำว่าควรกินเลยนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้นานๆมันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันนะคะ เริ่มต้นตัวผงไมโลหรือโอวัลติน อันนี้ป้าขออิงจากราคาไมโลถุง หกร้อย กรัม หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะจ๊ะ ใช้ถุงไซส์อื่นๆ หรือใช้โอวัลตินยังไงสำรวจราคาตลาดเอาเองอีกทีนะจ๊ะ ถ้าใช้แบบป้าเนี่ยต้นทุนค่าผงไมโลจะอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ นมสดตีไปว่าสักบาทห้าสิบสตางค์ น้ำมันพืช หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใช้น้ำมันพืชอะไรนะคะ ถ้าใช้เนยละลายก็คิดราคาใหม่เองอีกทีนึง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ อันนี้ป้าคิดรวมตัวเอ่อน้ำมันพืชที่ใช้ทาพิมพ์ไปแล้วนะจ๊ะ ไข่ไก่ตีไปห้าบาทเลยค่ะ ช่วงนี้ไข่ไก่ยังราคาสูงนิดนึง แป้งสาลีอเนกประสงค์ หกสิบห้า สตางค์ค่ะ ป้าใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราดาวฟ้าซื้อจากแมคโคร แต่ว่าที่อื่นก็มีขายนะคะ แบบร้านวัตถุดิบเบเกอรี่อะไรแบบนี้ หรือว่าจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นๆก็ได้อย่างเช่นตราว่าว เอาที่สะดวกเลยนะคะ หาอะไรได้หายี่ห้อไหนได้ ใช้ยี่ห้อนั้นค่ะ ถ้าใช้ตามป้าต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตรจะอยู่ที่ สิบห้าบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ ยังไม่ได้คิดพวกค่าฟอยล์ให้นะคะ ยังไงบวกเพิ่มเอาเองอีกที เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ถ้วยฟอยล์แบบป้าเนอะ คงจะใช้เป็นถ้วยน้ำจิ้มหรืออะไรแบบนี้ แล้วต้นทุนที่คิดให้นะคะ คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าห่อค่าจิปาถะอื่นๆจ้า
ยังไงลองเอาไปทำชิมกันดูนะคะ อาจจะแบบไม่ได้อร่อยเวอร์อร่อยที่สุดในโลกนะ แต่รสชาติก็ถือว่า อืม พอใช้ได้ แล้วสุดท้ายอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยจ้ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย